สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ คันนี้ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ Toyota Hilux Sport Rider เครื่องยนต์ 2.5 D4D เกียร์ธรรมดา คันนี้ปี 2002 ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังค่ะ เกียร์ธรรมดาค่ะ ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ Airbag ABS เบาะ3แถวค่ะ กว้างนั่งสบายมากๆเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ เพราะเป็นเครื่อง D4D นะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าค่ะ มี rack หลังคาด้านบนด้วยนะคะ คันนี้พร้อมลุยเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถขับเคลื่อน4ล้อแนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ ราคาที่ 289,000 บาทค่ะ ราคาต่อรองได้นะคะ มาดูรถให้ชอบก่อนนะคะ ขายเงินสดนะคะ รถสภาพดีค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ พร้อมลุยเลยนะคะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็นค่ะ ขับดีมากๆเลยค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2.5 ดีเซล D4D ต่างหากค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะคันนี้เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะคะ Toyota Hilux Sport Rider เครื่องยนต์ 2.5 เกียร์ธรรมดา ขับเคลื่อน 4 ล้อ คันนี้ปี 2002 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ